ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถนะครับ ที่ผมได้บอกไว้ครับ ก็ผมก็จะรีวิวตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่า ห่างหายไปนานนะเพราะว่าผม สอบนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ปิดเทอมแล้วนะครับ ก็
Okay.
ก็ได้มีเวลามา รีวิวให้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะมาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ ตอนนั้นนะครับมันจะเป็นสีเทานะ เออ แล้วนี่ผมก็เปลี่ยนสีแดงกลับไปแล้วนะครับ เพราะว่า ผมก็ชอบหน้าสีเทาแต่ว่า ผมขอให้มันแบบ สีเดิมไว้ก่อนนะครับ ก็ เอาประมาณนี้แหละครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแรกๆกันเลยครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ ไม่ไม่ค่อยมีอะไรนะเออจริงๆ ก็มาข้างล่างครับ ก็ จะเป็น จานเจาะนะครับ ตัวนี้ก็ ราคาสองร้อยนะครับ ก็ ใส่มานานนั่นแหละ แต่เพิ่งมามีเวลามารีวิวนะครับ ตอนแรกก็จะรีวิวไอตัวพร้อมสีเทานะครับ แต่ว่า มันไม่มีเวลาจริงๆนะครับ ก็ ขอบล้ออะไรยางก็เหมือนเดิมนะครับ เท่าเดิมหมดทุกอย่าง แล้วมีแถมยังดุ้งอีกนะครับ ตกหลุมนะครับ ดุ้งว่าจะเปลี่ยนอยู่ ก็ ตอนนั้นจะเป็นกองเลสนะครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นกองเดิมนะครับ โอ้รถแม่งก็แบบ ดูดิ มันล้างไม่สะอาดครับ เพราะว่าล้างตอนคืนนะ มันไม่ค่อยเห็นรุ่งเห็น ได้สักเท่าไหร่นะครับ ก็กองเดิมนะครับ ตัวนี้ กองเดิมเรียบร้อยนะครับ ก็ อุดปลายแฮนด์ผมเอาออกแล้วนะครับ ก็ดีกว่าเดิมนะครับ ก็ ผมให้ช่างออกให้นะครับ โอเค หน้าไมล์ก็ หมื่นสามนะครับรถจะสองปีแล้วนะ แต่สภาพแม่งอย่างกับสิบปีเลย <laughs> แล้วก็ข้างในนะครับ ก็จะ ผมเอาที่รัดกองเลสมารัดกองเดิม อันเดิมนะครับ แล้วก็ ไม่มีเลยนะ รถมันล้างนะ แต่มันล้างไม่สะอาดดูดิ นี่ก็คือย่นเข้ามานะครับ ตอนแรกมันติดนี่นะ แล้วนี้โซ่มันยืดนะครับ ผมมันเลยต้องดึงดึงดึงออกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะไปตัดให้ย่นมันมาอีก นะครับ แล้วก็มาที่หลักๆเลยนะครับ ก็คือเบาะนะครับ เป็นเบาะเพลิน โคราชเรซิ่งช็อปนะครับ ก็ ตัวนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ ตอนนี้ผม ผมสั่งเลย สั่งจากที่เป็นเจ้าของจำหน่ายนะครับ ตอนนี้เจ็ดร้อยนะครับ เป็น เบาะ เบาะเพลินทรงเชงนะครับ ก็ตอนนี้เจ็ดร้อยนะ รวมเก็บเงินปลายทาง ก็ ดุมย่อก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ ดุมย่อไม่มีอะไรพังอะไรเลย นะครับ ก็รถก็จะเน่าๆหน่อยนะครับ เพราะว่าแบบมันเริ่ม นี่นะครับเรียกว่าอะไร สักอย่างนะครับคือ แล้วก็ เอ่อผมเปลี่ยนโซ่ใหม่นะครับผมเปลี่ยนโซ่เป็นของพระอาทิตย์นะครับสี่สองศูนย์นะ ตัวนี้ก็กล่องละสองร้อยนะ เท่าที่ผมจำได้นะ น่าจะวันนี้แหละแล้วก็ ผมก็ตัดได้ย่นเข้าไปอีกนะครับดู ตอนแรกมันย่นถึงนี่นะเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นรอยไหม เนี่ย แต่ว่าโซ่มันยืดไงผมบอกว่าโซ่มันยืดนะครับมันต้องดึงออกนะครับเดี๋ยวผมจะไปตัดอยู่นะครับแล้วก็มีโปรเจกต์ที่จะ เปลี่ยนอาร์มเป็นอาร์มย่นแต่เป็นคานกลมนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนจะเปลี่ยนนะครับแต่ต้องดูตังค์ก่อนนะครับ แล้วก็จะจัดท่อเจมใส่นะครับแต่ต้องดูก่อนว่าผมจะได้หรือเปล่าครับเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์นะ เนี่ยมันกินบางโคนไปแล้วน่ะเห็นไหม คือ อัดสองกินบางโคนแล้วนะครับ นี่ก็เป็นสติกเกอร์เฟี้ยวจัดนะครับก็แถมมากระเป๋า แล้วก็มาตรงนี้นะครับเป็นบูทสีแดงครับตัวนี้ก็สามสิบบาทนะตามร้านอะไรทั่วไป สามสิบบาทนะครับ ก็เปลี่ยน ก็ มีประมาณนี้นะคร่าวๆ โอเคครับเมื่อกี้ไปรษณีย์มานะครับผมเลยไปต้องไปรับของนะครับก็ ก็มีประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็สเตอร์ก็เท่าเดิมสิบสี่สามสิบเหมือนเดิมนะครับ ก็ผมมีโปรเจกต์ที่แรกก็จะเปลี่ยนดำหน้านะแต่ว่าตอนนี้ ผมไม่อยากจะเปลี่ยนแล้วนะเพราะว่ามัน เปลืองตังค์นะครับผมก็อยากจะได้ทรงแบบนั้นนะ แต่ผมขอใส่เป็นดิสไปก่อนใส่เป็นดิสไปก่อนนะครับตอนนี้นะ แล้วก็ประมาณนี้ครับรถขี่ไปโรงเรียนนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ ผมว่าจะเปลี่ยนอาร์มแล้วก็เปลี่ยนท่อเป็นท่อเจมนะครับแต่ท่อเจมแต่ต้องดูตังค์ก่อนนะครับ ว่าเอ่อ ยังไงนะครับว่าจะมีตังค์หรือเปล่าอะไรไงนะครับ ก็ได้บอกไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู ได้บอกก็ประมาณนี้ครับ มีน้ำยาปรับผ้านุ่มครับเพิ่งไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มมา ก็ประมาณนี้นะครับรถจะสองปีแล้วนะเดือนหน้าก็ สองปีนะครับเดือนหน้าเดือนสองอ่ะคือปีหน้าเดือนสองอ่ะ ก็ สองปีเรียบร้อยนะครับ ก็รถปีสิบเก้านะครับ นะไม่ใช่ปีสองพันยี่สิบหรือสองพันยี่สิบเอ็ดครับ ก็เป็นสีโฉมแรกนะของสีแดงนะตัวของรถผมเนี่ย เออ ก็แบบสภาพก็ แบบแถวบ้านมันเป็นลูกรังนะครับก็ สะอาดได้แค่เท่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับขอโทษที่ ไม่ได้ลงคลิปเป็นเวลานานนะครับเพราะว่า เรื่องในการสอบนะครับแล้วก็ แบบไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะครับเออ นะรถก็แทบไม่ได้ล้างนะเพิ่งล้างนะตอนเนี้ยเพิ่งล้างเมื่อวานเลยนะครับก็มารีวิวรถให้ดูวันนี้ตามที่สัญญากันไว้นะครับ โอเคนะครับก็ อยากรู้เพิ่มเติมอะไรก็สอบถามคอมเมนต์ได้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ